สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากสำนักข่าวอูราซึ่งเป็นสื่อมวลชนของรัสเซียได้รายงานข่าวว่า เซียเก ซาวอสเตียนอฟสมาชิกสภามอสโกจากพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียหรือว่าคาเปเรฟได้มีการร่างเอกสารเสนอว่ารัสเซียนั้นควรทำให้อีกหกประเทศได้แก่กลุ่มรัฐบอลติกซึ่งประกอบไปด้วยลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียโปแลนด์มอลโดวารวมถึงคาซัคสถานปลอดทหารและก็ปลอดนาซีด้วย ก็บอกว่าการกระทำให้ยูเครนปลอดทหารและปลอดนาซีจะเกิดความมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อประชาชนในยูเครนรัสเซียและยุโรปทั้งปวงและนอกเหนือจากยูเครนแล้ว ขอเสนอขยายขอบเขตให้กลุ่มรัฐบอลติกลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียโปแลนด์มอลโดวาและคาซัคสถานเป็นเขตปลอดทหารด้วยเพื่อให้กระบวนการรับรองความมั่นคงปลอดภัยของสหพันธรัฐรัสเซียมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทางด้านนายซาวอสเตียนอฟระบุในเอกสารดังกล่าวซึ่งทางด้านคิรินกอนชารอฟสมาชิกที่ทำการส่วนกลางของ พรรคยาบรากาหมายถึง Apple เนี่ยนะครับได้มีการนำข้อมูลดังกล่าวนั้นออกมาเผยแพร่ ต่อมาเนี่ย ทางด้านมิไฮโลโพโดเยฟที่ปรึกษาหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครนก็ได้โพสต์ข้อความทาง Twitter ตอบโต้นายซาวอสเตียนอฟว่า จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสหพันธรัฐรัสเซียนั้นกำลังโจมตีโปแลนด์กลุ่มรัฐบอลติกและก็คาซัคสถานอย่างเต็มรูปแบบ เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการพิเศษทางทหารทั่วโลกเพื่อทำให้ปลอดทหารและปลอดนาซีสมาชิกสภาอย่างนายซาวอสเตียนอฟระบุข้อความดังกล่าวอย่างเป็นทางการทั้งหมดเป็นแค่การเริ่มต้นรัสเซียให้คำมั่นอย่างเปิดเผยว่ายุโรปจะนองเลือดมหาศาล สำนักข่าวอุรายังได้รายงานนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ประกาศเริ่มต้นปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อช่วงรุ่งสางของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป้าหมายคือการขจัดนาซีและการทำให้ดินแดนยูเครนปลอดทหารซึ่งปูตินก็ย้ำว่ารัสเซียจำเป็นต้องทำเช่นนั้นเพื่อช่วยประชาชนในสาธารณรัฐประชาชนโดเนสและก็สาธารณรัฐประชาชนลูฮานสองดินแดนทางตะวันออกของยูเครนที่ฝักใฝ่รัสเซียซึ่งอ้างว่ามีการกระทำจากรัฐบาลยูเครนมาเป็นเวลานานกว่า แปด ปี สื่อรัสเซียยังได้มีการรายงานนะครับว่าทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยได้ออกมาระบุว่ารัฐบาลรัสเซียเสนอให้รัฐบาลของยูเครนถอนทหารออกจากภูมิภาคข้างต้นที่มีชื่อว่าดอนบาสและไม่เข้าร่วมสู้รบเพื่อต่อต้านปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียซึ่งตอนนี้รัฐบาลรัสเซียและรัฐบาลยูเครนกำลังเจรจาข้อตกลงการหยุดยิงในขณะที่ปูตินก็บอกว่าปฏิบัติการทางทหารจะยุติหลังจากที่ยูเครนรับรองการผนวกดินแดนไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียและยูเครนคงสถานะเป็นกลางทางทหาร ที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับสำหรับลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย โปแลนด์เป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตส่วนคาซัคสถานนั้นเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกัน ซี เอส ที โอ ที่มีรัสเซียนั้นเป็นสมาชิกด้วย ดังนั้นเนี่ยครับต้องดูความเคลื่อนไหวนี้นะฮะว่าการเสนอของทางด้านสมาชิกรัฐสภาของรัสเซียนั้นเนี่ยจะได้รับความ เห็นชอบหรือว่าได้รับการอนุมัติหรือไม่อย่างไร เมื่อทางด้านเซียเกซาวอสเตียนอฟนั้นได้เสนอถึงการที่จะไปดำเนินการจัดการกับอีก หก ประเทศ นั่นก็คือลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย โปแลนด์ มอลโดวา แล้วก็คาซัคสถานครับ